นิทานความหนักหนา อายต้องลาความเจ้าใส เนตรวิไลอยู่บ้านผัวแก้วเข้าสู่เมือง ราชการต่อเนื่องรับใส่พ่อองค์กษัตริย์ เรียกงานอย่างสารพัดบอกเยียงเมียสาซ้ำ ถือว่าบุญสู้คำบุญหนุนน้ำได้พ่อ พี่ มีสามีผู้สอนพ่อปานได้ก่อนคำ เสน่หายังลึกล้ำดึงดำมาจางหาย เสียหักจนวันตายสัวนิรันดร์ดิน ฟ้า หาผู้มาคืออาย สมควรสิยากพอ มีผัวดีละซ้ำพอ คนที่สองเมียยกไว้ บ่มีมือสินายสาง เอ่ย พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย เนตรวิไลอยู่บ้านกระแสนที่สบายใจ ผัวก็ไปในเมืองคำมากก็ขึ้นบ้าน
เอา
แต่ว่าเมื่อนี้น่ะ
เออ
เนตรวิไลก็รู้สึกแปลกๆตั้งแต่เนตรวิไลตื่นเช้ามาน่ะ
จมหยังละบัดนี้ ลา
ตาสะเม็นทางขวาบ่ทันได้เศร้าจ้าเทียอยู่พี่น้อง
เนตรมึงจมหยัง
หรือว่าสิเกิดหยังขึ้นกับพี่เสียงคุณเด้
ว่าสู้แม่ป่าฟังดูเนตรมึงเอา
บ่ได้ไปนำกันก็จั่งซี้ล่ะเนาะ
เนตร เนตรเอาเนตร
อยู่บ้านกับป้าจงอางสองคน
เอาอีหานี่แหม่ เฮ้ย
จ้า
มึงจมหยังกูเอิ้นแต่โดนๆพูดมึงก็ไม่ได้ยินมึงคือสับเพอแค่อีนี่มึงเป็นอะไรสิ
ยังมาไกลๆก็ได้
วางไหนว่าสู้เลยฟังมึงก็ดู
แต่ว่าจั่งซี้ดอกป้า
วางไหน
ตั้งแต่เนตรวิไลตื่นเช้ามาน่ะตาสะเม็นเบื้องขวาบ่ทันได้เซาจักเที่ยอยู่
ตาสะเม็นเบื้องขวาขวาขวาทางไหนวะขวาทาง
จ้า ทางนี้แม่ป้า
ทางนี้บ่ ตาสะเม็นเบื้องขวานี่บ่ยาก เบื้องซ้ายนี่โบราณว่าสิได้หัว
จ้า
เบื้องขวานี่กระเทยสิเป่าหัวโปก
เอา เอาแม่นอีหลีติแม่ป้า
ว่ากะแม่นเหรอเนาะ
เอา
กูเฒ่าก็มึงมึงเสียกูโลด มึงจะใส่ไปคิดเอียงหลายน้ำหูน้ำตาหลายนะเอ้ยเนตรเอ้ย ไปเขาก็ไปราชการดอกเขาก็ไปดีมีคำสั่งจากองค์เนื้อหัวองค์กษัตริย์เขาจังค่อยได้ไป เขาไม่ได้ไปเล่นแซ่เล่นสาวยังหลาย
จ้า
เขาอยู่บ้านเขามีหน้าที่เป็นกุลสตรีนี่เออทนุถนอมต่อมต้นไว้ถ้าผัวกลับขึ้นมาหอมหุ่มจะตัว
ก็เป็นห่วงเขาเนาะแม่ป้าบ่ได้ไปนำเขาก็ได้
เอาอีนี่แหม่มึงสิมาเป็นห่วงอีหยัง
คิดหลายอยู่เด้
บ่ต้องไปคิดหลาย แต่ว่ากูขึ้นหลายก็นั่นอีก
มันหยังละป้า
ก็หัวโปกไปน้ำไอ้ทรงคุณนั่นตี
โอ้ย
เจ้าการนี่สิอยู่กินจังไดผู้เนาะ
เขาแบบป้า
พวกเจ้า การมาประพาสป่าในครั้งนี้เก็บเป็นความลับไว้ดอกเดี๋ยวเรา สิ ล่วงนับเนตรวิไลไปเป็นเมียของเราจนได้
นั่นก็แล้วจ้า
เสียงไผวะ
เสียงผู้ใดมาหรอป้า
บ่แม่นทรงคุณมากหรอบ่
ไปเบิ่ง
กามมาคุณก็สิงลาง ทั้งตัณหาก็หัดปอง ลาที่เข้าเสียพ่อบอ พ่อบอพ่อบอพ่อบอ พ่ออยากห้องว่ามักเขา เราต้องเอาให้ได้สมดัง อุราไม ลูกผู้สายน้ำเสือเงือยังสีนี้พอเนื้อ ศักดิ์ศรีต้นสูงเพียงฟ้า องค์ชายใหญ่ลูกราชา มาหาเจ้าผู้ตุ้มไฟ เสด็จด่วนเร็วไว ทั้งหัวใจที่ตื่นเต้น เห็นแนวนี้ แห่งมากลาย มางามอี แท้
เขาทวง
ป้าด นี่มีไอ้คือเป็นคนผู้จบผู้งามแต่สูง อุ้ย ขอโทษครับ เงินหลังนี้นะมีหมาบ่เนาะครับ
หือ อีเจนนี่มึงเป็นหมาบ่ พ่อคือบ่ได้เลี้ยงหมา
ไปทักทายผู้สาวด้วย
บ่มีหมาค่ะมีแต่เฮียค่ะเฮียหลังนี่ค่ะ
โอ้เสียบตาผู้สาว
ป้าผู้บ่าวอย่างคือมารยาทดีแท้ <laughs> อ้ายเจ้ามาหยัง มาอะไรสิไม่กับบ่มาบอกปอบมึงเอ้ย
จะสี่หรอครับในนักคนสวยครับ
จะกี่ได้จะถือ
ผมมีนามอยู่ว่าองค์ชายวิรชนนี่ล่ะ
โอ้ยนี่บอกองค์ชาย
แม่นครับวิระองค์ชายวิรชน
ผู้นี่บอกผู้ที่เป็นเสื้อล่าน่ะ โอ้
เสื้อ
บอกผิดเสื้อเจ้า
เสื้อเจ้าโอ้ยเนาะ
เสื้อเจ้าผู้นี่บอก
แม่น
บ่นึกบ่ฝันเลยว่าเสื้อเจ้าอย่างที่หนาเง่าป่านนี้
โอ้ยมาสูนแต่นอกบ้านปอบกับที่เทกระพากเราอยู่
อันองค์ชายเสด็จมาหาหม่อมฉันเป็นยังไงล่ะเพคะ
คือตอนนี้นะ
องค์ชายทรงคิดหอดหม่อมฉันบอกเพคะ
คือจังสีที่เราเดินทางนะมาหาอยู่เงื่อนเจ้านี่คือเรามีข่าวจะมาบอกเนตรวิไลสนองแต่ตอนนี้อามาตย์ไทยขุนของเฮาเนี่ยหิวเข่าวหิวน้ำว่าท่านได้กินข้าวกินน้ำอยู่ที่เดียวในนั่ง
หิวข้าว
แมน อ้าวมันสิรอบบานนี่
ซื้อตีรอบกูไปสีมันบ่
เอาวะสัวเอา เอาบ่เอาก็ต้องเอาไปไปหากินข้าวกินน้ำเนี่ยไอ้น้องสวยๆสุดม่วงๆนี่กับแม่นางคนนี้พาไปกินข้าวกินน้ำเด้อล่ะเด้อ
กูถนัดนักเล่เรื่องรอคนไปสีนี่มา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  เพื่อสิพาไปกินข้าว
เอา แล้วข้าสิไปไสล่ะ
ไปสีกัน
กินแน่นอนผู้เดียวเอา
ปาดโถ
เขาเป็นผู้ใดมากคืออยู่ผู้เดียว
คนจังไดมางามหล่นคนกิ้งซ้ำบัดเดียวจัว นี่สิผัวหมื่นสู่อวดอายบ่นายนะ เฮ็ดจังไดสิพามั่งดีสัวบ่หวนหา ผัวบ่ป่าล่างเงินสิเอาเธอมาให้ได้ แม่นางเนตรวิไล เนตรวิไล
องค์ชายวีรชน
องค์ชายวีรชนเองเด้
ขอถวายบังคมเพคะองค์ชาย
ความสุขจะมีแก่เจ้าเถอะเนตรวิไล
ที่องค์ชายมาหาเนตรวิไลในมื้อนี้มีธุระหยังบ่เพคะ
เนตรวิไลเอ๋ย ที่เราเดินทางมาหาเจ้าฮอดบ้านฮอดซองมื้อนี้ จะว่ามีธุระกับบ่ใช่ จะว่าบ่เป็นธุระกับบ่เชิง เนตรวิไลรู้ว่าตอนนี้เนี่ย หัวใจของเรา มันเรียกร้องให้มาหาเธอจะได้เนตรวิไล
แล้ว อามาตย์ทรงคุณผัวของหม่อมฉันบ่มานำบ่เพคะ
อามาทรงคุณผัวของเธอบ่เด้ อามาทรงคุณผัวของเธอไปราชการที่ต่างเมืองสามสี่มือหกเจ็ดมือผู้ใดจะสิกลับมาเนตรวิไลเราก็เลยว่าสิมาบอกเธอนี่ล่ะแต่ว่าเอ๊ะเนตรวิไล เธอบ่ต้องกังวลใจไปดอกนะ ถึงว่าสิบ่มีบักอามาตย์ทรงคุณมานำเรานะ แต่ว่า หากเนตรวิไลนะมีองค์ชายวีรชนคนนี้อยู่ข้างๆเนตรวิไลบ่ต้องเกรงกลัวอีหยังดอกนะ
องค์ชายเห็นแล้วสิหมายความว่าจังไดเพคะ
เว่าความในไขความแข่มันมาแง่ในดวงจิต เดี๋ยวนี้วีรชนคิด พิเศษรุ่มเรา ที่ได้มาเห็นเจ้า ที่ได้มาเห็นเจ้าสิขอเอาไปซ่อนบ่ม
เราบ่ฉันว่าจังไดเนตรวิไลเราผัวหล่อ
ี เน ตรวิไลดากวะ โอ้ย
ใช่
อุ้ยดากสาวเนตรวิไลจะได้มางอนดีแต่เมื่อนี้แม่ เนตรวิไลงามอนตอนนี้พี่พร้อมแล้วสิเอาเจ้าก็สู่อ่าง เราจะมาขอเธอไปเป็นเอกราชชนคนหนึ่งเนตรวิไล
พระองค์ก็สร้างว่าหาเรื่องทั้งพี
จังไหนดอกเนตร
เนตรวิไลบ่เคยคิดสินอกใจผู้สน
เฮ้ยคิดจักหน่อยเนี่ยเป็นหยังเดี๋ยวนี้นะ
ฐานันดอนคนสั่นตัวฉันบ่บังอาจ อย่าสิมากล่าวเว้าองค์ชายเจ้าสิเสื่อมเสีย
บ่เสียมเสียดอกเนี่ยเราอุตส่าห์ตั้งใจมาหาเธอได้เนี่ย
พระองค์มีเมียแล้วหนึ่งคนเคียงคู่
เฮ้ยเมียไม่หลับเอาก็แล้วล่ะเนี่ย
สิมาลักเล่นสู้ฉันนี้แม่นบ่เอา บ่บ่ดอกเพคะองค์ชาย แต่ในกันในไม่ได้ก็บ่ไปนะองค์ชายดอกเพคะ
หรือเสียทอดเสียได้ไปเลย
บ่ดอกเพคะ
เจ้ากระสร้างก้าวเบา คือดูถูกศักดิ์ศรีราชสีมหาประท้วงกาสกุลไทย เจ้าขัดใจเล่านี้มีความผิดขั้นยิ่งใหญ่ เมื่อนี้เจ้าต้องได้ มีผัวซ้อน
องค์ชายเหี่ยวไปไทยแล้วนะ
มีผัวซ้อน จะเฮา เย่ ฮิฮิ ฮิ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  โอ้ โอ้โอ้เย่ ไม่เป็นไร เราตรงๆแบบตรงไปตรงมาเลย ไปเป็นเมียของเราอีกสักคนหนึ่งสาเราสัญญาจะดูแลเจ้าให้ดีที่สุด ดีก็บังอามาส่งคุณซะอีกเด็ดวิไล
องค์ชาย เด็กไม่ได้ไปน้ำองค์ชายไปไหนดอกเพคะ
เป็นยังที่สุดแต่ว่าไหนฮะ
เด็กไม่ได้หักแต่พี่สองคนคนเดียวเท่านั้นเพคะ
บักส่งคุณไม่มีอยู่ไหนไงฮะ เรามีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง พร้อมที่จะให้เธอทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่เป็นไร เปลี่ยนใจซะแล้วน้องหลานเนาะ นอนเน็ตเนาะ
บ่ไปดอกเพคะ
มา มามา
องค์ชายไปไม่ได้ไปไหน
มา มามามาให้วีระชนกอดไปวีระชนหอมจะบาดเลย อยู่นิ่งๆมาเนี่ยกู
ป่าติโท แต่ไม่ได้มาเคยคิดเลย ของชายเดียวฉันจะเป็นคนชั่วป่านี่
ดี ในเมื่อเธอบ่ยอมเราดีๆเองนะเดชวิไลนะ เธออย่ามาโอ้เอาที่หลังนะเดชวิไลนะ วีระชน จะใช้วิชาอาคม เฮ็ดให้เนตรวิไลเป็นเมียของวีระชนให้ได้
เด็กไม่ได้ไปไหนแล้วเพคะ
ความโมโหบังเกิดขึ้น สร้างการเล่นขัดใจได้เวลาวีระชน สิเป่ามนต์ที่มีไว้
เอาละ
ทางในใจสามทางสาลิการวมพลัง
ซอยในเวลาเนี่ย ซอยแน่
ฟังให้ลิ้นได้มาซอย
ซอยแน่
แล้วจึงเอาค่อยค่อย
ซอยแน่
เนตรวิไลจ๋า เป่า มนต์ไปซาซา
ซอยแต่ไม่ได้เลย
เป่า มนต์ไปซาซาคาถาเขา กล่อมพนาง โอ้ยโอ้สุด เราบอกเธอแล้ว ยอมรับที่แรกเราก็แล้ว ผมสิมาเจอยังแบบนี้เลย บอได้ดูเรียนตัวเดินคนบอได้เวทมนต์มันก็เลยคาถาแบบนี้เหรอเว้ย เธอเบิกอาการที่เป็นยังไงพี่น้องวิชาของวีรพจน์วีรชนเรียนมานะ รับรองว่าในวิไลหลงง้อมแง้มแน่นอนเลย
มันเกิดยังขึ้นกับเนตรวิไล เป็นยังเขาก็รู้สึก ออกห่อนตัวแบบนี้
เป็นไปไร
ผู้ชาย แต่ไม่ต้องการผู้ชาย ผู้ชาย อุปา อุ้ยเขินตัวเองเราป้า
เอ้ย ดีสนอบาน
ผู้ชายอะไรล้อหล่อล้อหล่อหล่อมีแต่อันนั้นสังแขนหรือเปล่า อันนั้นสังขาหรือเปล่า ไม่ไปบ้างเลย
เนี่ย
นำเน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 ได้เลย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  ไอ้ให้
แต่คือเป้า แต่คือเป้าหน่อยๆนี่เขาเป็นไรแต่เนาะไปเนาะ
องค์ชาย
เป็นไร
เป็นยังวันนี้องค์ชายคือรอแบบแปลกๆเลยค่ะ
อ้าว my god เนตร เนตรจ๋า
จ๋า
เออ แต่ของพี่จะสิเขาเขื่อนเนี่ย
อืม ข้อยก็เขินขึ้นมาละตัวเอง
เนตรวิไล
เดี๋ยว พี่น้อง ใส่เรื่องสีคือบอลล่ำเลียงนี่ตั้งแต่ที่แรก ก็สิเอาขึ้นในคักคักเมื่อนั้นก็ถือข้องคืนถือข้องคืนสุงานเจอ องค์ชาย
จ๋าเนตรวิไล
ขันองค์ชายสิรอป่านนี้นะ พาเนตรวิไลไปซอยอีกซายเอาอะไรไปคะ
สวยไปแล้วพี่แม่
โอ้
จะได้ยังไงจังสัน
สวนไหน
วีระชนเป่าคืนเดียวหนึ่งนี่แม่
รีบรู้ใจ
มันอาเสียว่ามุ่นมันสิเข้าไปทั้งโตของเนตรวิไลขนาดนี้ เนตรจ๋า
จ๋า
พร้อมที่จะเป็นเมียของวีระชนบ่ละเนตร
องค์ชายว่าต้องถามเนตรวิไลหรอกไปคะเนตรวิไลพร้อมเสมอไปคะ
อาจารย์สนะ ทิ้งบ้านหลังนี้ ไปอยู่ในเวียงในวังกับวีระชนในวัดเนตรวิไล
ไปเลยไปคะโอ้เดี๋ยวองค์ชาย ก่อนที่เนตรวิไลสิไป เนตรวิไลขอถามหน่อยได้ไหมเพคะ
มีอะไรเนตรวิไล
ถ้าสมมติว่าเนตรวิไลเขาไปอยู่ในเวียงในวังน้ำองค์ชาย เราเมียเถ่าๆขององค์ชายผู้ที่อยู่ในเวียงในวังมันสิว่า ตีเนตรวิไลบอกเพคะ
อีบุญรอดนั่นตี โอ้ยบ่ต้องเป็นห่วงเมียเท่าๆเมียเท่าๆของวีระชนน่ะเตะมันถึงกับป้าเรียบร้อยแล้วนะเนตรวิไลตอนนี้ในใจของวีชนน่ะมีเพียงแม่วิไลคนเดียวเท่านั้นเลยเนตรจ๋า
เนตเองก็มีแต่เบียร์ซอนเพคะ
อาจารย์เนตรวิไล
เอา
จ้ะ
ไปไปอยู่ในเวียงในบ้านซะเนตรวิไลเนาะ
มันเป็นหยังบ่นี่
ไปแต่งเขาแต่งของ
เออเออเออ
เอา
ป้า
มึงสิมาถ่ายคลิปกูตัวไอ้ยังบัดเนี่ย
ว่าไทยจะได้กูมีหลักฐานแล้ว
ถือกล่องขึ้นมา
มีบ้าน
มึง
ยังบ่
อีเนี่ยมึงเป็นบ้าอีหยังแค่จะมากอดกับผู้ชายอีซีอิ่มเสีย
หยุด แยกของว่าไงหยุดซื่อๆอย่าปาก พ่อ
เอา
อยู่นี่บ่ต้องมาเสือกบ่ต้องมาสอดอีหยัง
ว้าวมึงด่ากู
เขาสิไปน้ำองค์ชายวิรชนบ่ต้องมายุ่งเฝ้าบ้านอยู่นี่
มึงด่ากู
เออกูด่ามึง
กูไม่คิดนะมึงมึงสิย่านผัวมึงบ่ให้กูส่งไปผัวมึงเหนียว
บอกเลยว่าต้องญาติมันภาษาบักอมาทรงคุณ
ฮะ
ฮะสิย่านอีหยัง เจ้าก็อยู่เฝ้าบ้านเฝ้าเฮียน
เอา
ทาบักอมาส่งคุณโตใหญ่ๆคืออีบุญรอดน่ะ หามันอยู่นั่น บ่ต้องไปนำอย่ามายุ่ง ก็สิไปน้ำองค์ชาย
ขนาดกูถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานมานี่มึงก็ยังหน้าด้านอีก
บ่ยาน
ไป
แล้วแต่ถ่ายเลย
ถอยไป
ถอยไป
ถอยไป อีขี้เกียจขาดสารอาหาร หรือมึงโยนฝ่าบ้านฝ่าเมียให้เขา เดี๋ยวบักอามาส่งคุณกลับมาน่ะมึงสิขี่มาสองสอได้ไปซอไม่กับเชิญเลย เนตรวิไลยาศาสถึงเวลามาเป่าฟัง
มันเปลี่ยนไป
พี่สิพาไปสู่วังพาไปเป็นเอกอ้างเคียงข้างครูประไทยเนาะเนตรเนาะ ไปเนตรปะ เป็นไง
กูสิบอกผัวมึงว่าจังไดวะเนี่ย อ๋อ
เฮ้ย
จับเอาเนี่ยป่ะ